สวัสดีครับ วันนี้กลับมาจากพบพระมาบ้านที่เชียงใหม่ ก็ติด Ettinger มาด้วยนะครับ Ettinger ที่หลายท่านอยากรู้ว่ารสชาติที่ปลูกในเมืองไทยแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ปลูกที่สวนนะครับ พอดีเพิ่งเก็บมา ได้3 วัน รู้สึกจะ3 วันนะ3 วันก็สุก วันนี้ก็เลยติดมา ก่อนหน้านี้ก็ลองผ่าดู ทุกระยะนะครับ ตั้งแต่ที่ 70% 80% แต่ตอนนี้แก่แล้วค่อนข้างจะเป็น 80-90% แล้วนะครับ เนื้อเขาออกค่อนข้างจะสีครีมขาวนะครับ โทนไปทางครีมขาว แล้วเวลาลงมีดอะรู้เลยว่าอาจจะความมันอาจจะไม่ได้เหมือนพวกแฮทอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา ทางนี้ดีกว่า โอ้ศาลาก็หลายปีแล้ว โอ้ นี่ดู ไปดูกะเพราก่อน ลูกชายมันชอบกินกะเพรา มันปลูกเองแล้วเนี่ย <laughs> ปลูกแล้วก็เอาไว้ เดี๋ยวพาให้ดู ไม่ค่อยโอ้ มีแต่ ขี้จิ้งจก อ่ะ ย้อนแสงไหม ไม่ย้อนนะ เปลือกบางนะครับ เปลือกค่อนข้างจะบาง เปลือกค่อนข้างจะบาง เนื้อก็ โอเคอยู่ แต่ลอง ก็ มีความเหนียวมันมากกว่าตอนที่เขาแก่ประมาณ 70% 80% แต่นี่มันก็น่าจะ 90% แล้วล่ะ มีความมันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่อยู่ในระดับของกลุ่ม พวกบูธนะครับ พวกบูธ ไม่ได้เป็นครีมมี่ ไม่ได้เป็นแบบเหนียวหนึบๆ ก็แล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ แรง คล้ายๆกับพิงเคอร์ตันอะพิงเคอร์ตันก็กลิ่นจะแรงหน่อย นี่ก็ตัวนี้ก็กลิ่นแรงนะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตอยู่ในสวนเนี่ย ก็เป็นตัวดึงดูดแมลงวันทองพอๆกับพิงเคอร์ตันเลยครับ ตัวนี้ที่ ตอนนี้เราก็จะเห็นอยู่นะ ผมเห็นแค่ มีร่องรอย เนี่ยตรงก้นเขานะฮะ ออกดำๆนิดๆละ เพราะว่าเนี่ยนะคือร่องรอยของแมลงวันทอง ถามว่ารสชาติแล้วก็ ถ้าให้เทียบกับพวกพันธุ์แฮสพันธุ์พบพระสุดแปด เนี่ยก็ความเหนียวหนึบนี่ยังไม่ได้ยังไม่เท่าเขานะครับ เพราะว่านี่ยังออกเป็นทาง ฉ่ำๆอาจจะทานง่ายๆ กลิ่นก็ค่อนข้างจะแรง ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็อาจจะ ไม่ค่อยที่เท่าไหร่ ก็ทานง่ายนะครับ เป็นประเภท จืดๆนะครับ เป็นจืดๆ ออกจืดๆ ถ้าให้เลือกที่จะปลูกต่อไปเนี่ย ผมว่าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์ สำหรับผมนะครับสำหรับความคิดของผมนะถ้าผมเอามาเทียบกับพวกแฮสพวกภาค08พวกบัคคเนียพวกนี้นะครับ ที่มันมีความหนึบอยู่ ตัวนี้ก็ยังไม่มาไม่ถึงครับ ไม่ถึงตรงนั้น แล้วก็ เรื่องผลผลิตปีนี้เท่าที่สังเกตนะครับ ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นเรายังไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ในประเทศอิสราเอลเขาใช้ตัวนี้พันธุ์นี้ เอามาเป็น ตัว ช่วยผสมเกสรนะครับ เมืองไทยเราถ้าเอามาเป็นพันธุ์การค้า ผมว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับ ยังไงก็ ไปลองพิจารณานะครับ ใครที่อยากจะลองปลูกพันธุ์ Ettinger ตัวนี้นะครับ สำหรับผมผมว่ายังไม่ตอบโจทย์นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม